ที่สระบุรีมีร้านอาหารร้านหนึ่ง ตั้งชื่อแปลกดี ข้าวต้มปง แทนที่จะตั้งชื่อว่าข้าวต้มรุ่งโรจน์รุ่งเรือง ตั้งชื่อว่าข้าวต้มปง แล้วก็ไม่ใช่แปลกแต่ชื่อ ในร้านก็แปลก แทนที่จะเอารูปสวยๆงามๆมาติด เพื่อสร้างบรรยากาศให้คนกินอย่างมีความสุข กลับเอาพวงหรีดมาประดับตามข้างฝา พวงหรีดที่ใช้งานศพมาประดับ แล้วก็มีตาลปัตรของพระที่ใช้สวดในงานศพ ก็ต้องมีสีตาลปัตร เกิดแก่เจ็บตาย ยิ่งกว่านั้นยังมีการเอาโลงศพมาตั้งด้วย โลงศพเป็นของเด็ก แต่โลงเปล่าๆ เรียกว่าสร้างบรรยากาศของงานศพ เพื่อให้คนที่มากิน กินไปด้วย ปลงไปด้วย ข้าวต้มก็เป็นข้าวต้มที่ปกติทำในงานศพ ซึ่งเดี๋ยวนี้เริ่มจะหายากแล้ว อย่างเช่นในกรุงเทพเดี๋ยวนี้เวลาจัดงานศพ เขาไม่ค่อยได้แจกข้าวต้มกันแล้ว แต่แจกอาหารกล่องสะดวก โดยเฉพาะช่วงโควิดก็ให้อาหารกล่องไปกินที่บ้าน หรือไปกินในงานก็ได้ แต่ไม่มีข้าวต้มอย่างที่เคย ไม่มีข้าวต้มงานศพ เจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้ชายยังหนุ่มอยู่เลย อายุสามสิบกว่า ไม่ถึงสี่สิบ เขาบอกว่าตอนเด็กๆชอบกินข้าวต้มในงานศพตามวัด เพราะบ้านอยู่ใกล้วัด ชอบรสชาติของข้าวต้มในงานศพ พอจะทำร้านอาหารขึ้นมาก็เอาเมนูนี้แหละมาทำขาย เพราะเดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้วมันอร่อย คนมากินก็รู้เลยว่ามีข้าวต้มงานศพ พอทักแบบนี้ก็เลยคิดว่า งั้นทำร้านให้เป็นบรรยากาศคล้ายๆงานศพก็แล้วกัน มีพวงหรีด มีโลงศพ มีตาลปัตรที่ใช้สวดอภิธรรมในงานศพ เขาบอกว่าคนสนใจมาซื้อกิน และไม่ได้มีแค่ข้าวต้มปง มีสุกี้ด้วย สุกี้นรก สุกี้สวรรค์ อันนี้เป็นจุดขายเพื่อดึงดูดลูกค้า แต่ก็เป็นการเติมข้อคิดให้กับผู้คน เวลากินอาหารก็อย่ากินเพื่อความเอร็ดอร่อยอย่างเดียว ให้ได้คติเตือนใจด้วย เตือนใจว่าอะไร เตือนใจว่าสักวันหนึ่งคนเราก็ต้องตาย อย่าเพลิดเพลินกับความสุขสนุกสนานมาก ยิ่งถ้าหากว่ากินเพื่ออยู่ กินเพื่อมีกำลังในการทำความดี ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เวลากินอาหารควรจะเป็นช่วงเวลาที่เราไม่เพียงแต่เติมอาหารให้กายเท่านั้น แต่ควรเติมอาหารใจด้วย ที่นี่ก็เหมือนกัน เวลากินอาหารเราก็ชวนกันกินอย่างมีสติ เพราะสติคืออาหารใจ ไม่ใช่กินไปคุยไป หรือกินเพื่อหวังรสชาติ จนขาดสติแล้วก็กินเยอะ กินด้วยความเอร็ดอร่อยจนกระทั่งไม่รู้ประมาณ แล้วเกิดโรคภัยตามมา โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคไตวาย เพราะกินอาหารรสจัด อันนี้เรียกว่าสุดท้ายกลายเป็นพิษกับร่างกาย เพราะการขาดสติ แต่ร้านนี้สติที่เขาเติมเป็นอาหารของใจ ไม่ใช่สติที่เราเรียกสติ สติปัฏฐานหรือสติสัมมาสติ แต่เป็นมรณสติ ซึ่งก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราควรจะระลึกถึงมรณสติเอาไว้ โดยเฉพาะความตายของตัวเราเอง ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ เตือนใจให้ตระหนักถึงความไม่เที่ยง ไม่ใช่ของตัวเราอย่างเดียว แต่ของคนที่เรารักด้วย ไม่ใช่ว่ามาเตือนสติตอนงานศพในวัด ซึ่งเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่แล้ว เพราะมางานศพก็สังสรรค์เฮฮากัน พบปะเพื่อนฝูง เลยไม่ได้ซึมซับกับมรณสติ มากินอาหารก็มาเติมหรือมาเตือนใจเรื่องมรณสติก็ดี เพราะทำให้เกิดความไม่ประมาท เดี๋ยวนี้คนเรามักจะลืมเรื่องนี้ไป และพอลืมเรื่องความจริงว่าเราต้องตาย ก็เลยใช้ชีวิตอย่างประมาท เจ้าของร้านนี้ชีวิตเขาน่าสนใจ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่มีเงินมีทองมากเลย เขาขายอุปกรณ์โทรศัพท์รายได้เขากะว่าประมาณ ยี่สิบ ล้าน แต่ว่าเขาประมาทมีเงินเยอะๆ เกิดความหลงระเริงในความสำเร็จ คบผู้หญิงต้องห้าคน แจกรถให้ผู้หญิงคนละคัน แล้วก็ยังเที่ยวปาร์ตี้เที่ยวสนุกสนาน ปรากฏว่าสุดท้ายเงินหมด เงินหมดไม่พอเป็นหนี้อีก สี่ห้า ล้าน เขาบอกว่าบัญชีเคยมีถึง สอง ล้าน ข้ามคืนเหลือแค่ เก้า บาทในบัญชี ทำอย่างไรหนี้สินก็หลายล้าน ตัดสินใจฆ่าตัวตาย ทีแรกเอาปืนยิงตัวเอง แต่ว่าไม่ทันยิง เปลี่ยนใจ ครั้งที่สองจะแขวนคอตาย ปรากฏว่าเด็กมาเรียก เรียกมากินข้าวเลยได้สติ แล้วเขาก็คิดว่าเปลี่ยนใจใหม่ดีกว่า สู้กับชีวิต สู้กับปัญหา เลยกลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาก็พบว่าชีวิตก็มีทางออก ตอนจะฆ่าตัวตายคิดว่าชีวิตไม่มีทางออก เขาบอกว่าถ้าวันนั้นฆ่าตัวตายก็ไม่มีความสุขอย่างวันนี้ แต่ตอนที่จะฆ่าตัวตายเห็นแต่ความมืดมิด แต่ถ้าลองมองว่าลองฟันฝ่าความมืดมิดไปสักพัก ก็จะเจอเช้าที่สดใส ชีวิตของเขาเป็นตัวอย่างของคนที่เพลิดเพลินกับความสำเร็จจนตกต่ำย่ำแย่แต่สามารถที่จะฉุดจิตใจของตัวเองออกมาจากความทุกข์ความมืดมิดได้ เพราะมีความหวังว่าชีวิตมีทางออกเสมอ นี่เป็นอุทาหรณ์สอนใจคนได้ดีเลยว่า ชีวิตนี้มีทางออก วันนี้แม้ว่ามันจะย่ำแย่ยังไง ก็มีความหวังว่ามันจะดีขึ้นได้